สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันในส่วนของสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าสำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะเสนอเป็นตอนที่ 6 ค่ะ ชื่อว่าตอนศรีอริยะนะคะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 7 ก็ทรงได้รับโทรเลขจากคณะราษฎร ด้วยข้อความข่มขู่ที่ไม่เคยมีใครเนี่ยกล้าทำมาก่อน เพื่อให้เสด็จพระราชดำเนินกลับพระนคร เพื่อลงพระปรมาภิไธยค่ะ มอบอำนาจแก่คณะปฏิวัติ และทางเลือกในการตัดสินพระทัยของพระองค์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ รวมทั้งคำสาปแช่งของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตต่อนายประยูร ภมรมนตรีนะคะ ยังไม่ทันขาดคำก็มีอันให้กลายเป็นจริงขึ้น เมื่อได้อ่านแถลงการของคณะราษฎรฉบับที่ 1 ที่นายปรีดีพนมยงค์นะคะเป็นคนเขียนขึ้น แล้วก็พบว่าคำว่าศรีอาริยะในนั้นเนี่ยมีความหมายแฝงอันน่าสะพรึงนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามรับฟังกันในสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าตอนศรีอาริยะค่ะ
ตั้งแต่วันที่ประชุมวางแผนก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ฝรั่งเศส แท้จริงแล้วก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเจตนาที่แท้จริงของสมาชิกคณะปฏิวัติแต่ละคน ทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนทั้งหมด คิดเห็นไปในทางเดียวกันหรือไม่ มีเจตนาแอบแฝงเช่นไร แม้แต่ในคณะผู้ก่อการปฏิวัติด้วยกันก็ไม่ได้ทราบแน่ชัด รวมถึงแถลงการที่คณะปฏิวัติใช้อ่านและใบปลิว ก็ยังต่างคนต่างเขียนตามความเข้าใจของตนเอง แต่เมื่อร่วมหัวจมท้ายทำการยึดอำนาจโดยฉับพลันด้วยกันแล้ว จึงจำต้องทำต่อให้แล้วเสร็จ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 คณะปฏิวัติจะจับเชื้อพระวงศ์เป็นองค์ประการเพื่อกดดันพระเจ้าอยู่หัวแล้ว แผนการกลับไม่ได้ง่ายดายดังที่คาดหวัง เพราะพระเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนพระทัยพำนักที่หัวหิน ไม่ได้เสด็จกลับพระนครตามกำหนดการ ทำให้ไม่สามารถลงพระปรมาภิไธยมอบพระราชอำนาจแก่คณะปฏิวัติได้ วันที่ 25 มิถุนายน คณะผู้ก่อการปฏิวัติฝ่ายทหารจึงตัดสินใจส่งโทรเลขคำเชิญเสด็จครองราชย์ใต้กฎหมายไปถึงพระองค์ ที่กำลังประทับอยู่ณพระราชวังไกลกังวล พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ความว่า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ด้วยคณะราษฎรยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินไว้ได้แล้ว และได้เชิญสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ มีสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมนครสวรรค์วรพินิตเป็นต้น ไว้เป็นประกัน ถ้าหากคณะราษฎรนี้ถูกทำร้ายด้วยประการใดๆ ก็ต้องทำร้ายเจ้านายที่จับกุมไว้เป็นการตอบแทน คณะราษฎรไม่ประสงค์จะแย่งชิงราชสมบัติแต่อย่างใด ความประสงค์อันใหญ่ยิ่งก็เพื่อที่จะมีธรรมนูญการปกครองแผ่นดินจึงขอเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกลับคืนสู่พระนครทรงเป็นกษัตริย์ต่อไปโดยอยู่ใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินซึ่งคณะราษฎรได้สร้างขึ้นถ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตอบปฏิเสธก็ดีหรือไม่ตอบภายในหนึ่งชั่วนาฬิกานับแต่ได้รับหนังสือนี้ก็ดีคณะราษฎรก็จะได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินโดยเลือกเจ้านายพระองค์อื่นที่เห็นสมควรขึ้นเป็นกษัตริย์ ลงชื่อผู้นำปฏิวัติพระยาพหลพลพยุหเสนาพระยาทรงสุรเดชและพระยาฤทธิ์อัคเนย์ นับเป็นถ้อยความข่มขู่พระมหากษัตริย์อย่างที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน อีกทั้งมีข้อเสนอคล้ายกับกบฏรศ130อย่างเห็นได้ชัดคือการพยายามเสนอเจ้านายพระองค์อื่นมาเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญแทนเมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบข่าวที่คณะปฏิวัติยึดอำนาจการปกครองไว้ได้แล้วจึงมีพระราชดำรัสถามความเห็นพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีที่เข้าเฝ้าอยู่ณที่นั้น ขณะที่พระองค์ทรงกำลังตัดสินพระทัยเรือรบหลวงสุโขทัยก็มาถึงโดยทอดสมอเลยหน้าพระตำหนักเปี่ยมสุขไปทางเหนือเล็กน้อยหลวงสุพัชราไสยได้นำนายทหารจำนวนหนึ่งพร้อมหนังสืออัญเชิญเสด็จจากคณะราษฎรเตรียมเข้าไปยังบริเวณพระราชวังทั้งฝ่ายคณะราษฎรและฝ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่างก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะไม่อาจคาดเดาถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งได้ในส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลวงสรสิทธิยานุการผู้อำนวยการรักษาความปลอดภัยได้นำทหารปืนกลเบา2หมู่ไปจัดตั้งปืนกลสกัดปากทางเข้าสู่พระตำหนักเปี่ยมสุขส่วนหลวงสุพัชราไสยฝ่ายคณะราษฎรได้สั่งการไว้ก่อนจะเข้าเฝ้าว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจะมีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและทีมที่ไปดังนั้นในทันทีที่ข้าพเจ้าเป็นอันตรายด้วยการถูกยิงถูกจับหรือถูกอะไรก็ตามข้าพเจ้าจะให้สัญญาณทหารบนเรือด้วยการโยนหมวกขึ้นเหนือศีรษะให้ต้นปืนสั่งการให้ยิงปืนใหญ่ทุกกระบอกสู่พระราชวังไกลกังวลทันทีหรือหากได้เข้าเฝ้าแล้วแต่เป็นเวลานานเลย 12 นาฬิกายังไม่ปรากฏว่านายทหารนั่งเรือเล็กกลับเรือรบหลวงสุโขทัยก็ให้ยิงปืนใหญ่เข้าพระราชวังไกลกังวลเช่นกัน ในการยื่นหนังสือดังกล่าวรวมทั้งการเปล่งวาจาคุกคามพระเจ้าอยู่หัวนั้นทางคณะราษฎรได้ส่งเรือหลวงสุโขทัยมารอรับเสด็จพระองค์กลับพระนครในเวลานั้นพระองค์ทรงมีทางเลือกในการตัดสินพระทัยอยู่3ประการ ทางเลือกแรกคือต่อสู้กับคณะราษฎรเพราะทรงมีกำลังทหารสนับสนุนมากกว่าทั้งยังมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนอยู่กับพระองค์ในเวลานั้นและทหารตามหัวเมืองต่างๆก็พร้อมที่จะเข้าร่วมด้วยแต่พระองค์ทรงดำริว่าเรื่องต่างๆได้ยุติลงแล้วการปกครองตกอยู่ภายในมือของคณะราษฎรแล้วในเวลานี้หากคิดไม่รอบคอบก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงการนองเลือดได้ความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็จะมีความยุ่งยากมากขึ้นอีกด้วยทางเลือกที่2คือการเสด็จหลบหนีไปต่างประเทศซึ่งก็จะเกิดความวุ่นวายประชาชนจะออกมาต่อต้านคณะราษฎรอาจเกิดการต่อสู้ระหว่างทหารด้วยกันเองและอาจเป็นเหตุให้ต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงได้และทางเลือกที่3คือทรงตอบรับข้อเสนอของคณะราษฎรที่จะให้สยามมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในที่สุดพระองค์ทรงเลือกทางเลือกสุดท้ายด้วยว่าวัตถุประสงค์ของคณะราษฎรตรงกับที่พระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน พระองค์ทรงมีพระราชสารต่อผู้รักษาการพระนครฝ่ายทหารความตอนหนึ่งว่าคณะทหารมีความปรารถนาจะเชิญให้ข้าพเจ้ากลับพระนครเป็นกษัตริย์อยู่ใต้พระธรรมนูญการปกครองแผ่นดินข้าพเจ้าเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎร์ไม่อยากให้เสียเลือดเนื้อกับทั้งเพื่อจัดการโดยละม่อมละไมไม่ให้ขึ้นชื่อว่าได้จลาจลเสียหายบ้านเมือง และความจริงข้าพเจ้าได้คิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงทำนองนี้คือมีพระเจ้าแผ่นดินปกครองตามพระธรรมนูญจึงยอมรับที่จะช่วยเป็นตัวเชิดเพื่อให้คุมโครงการตั้งรัฐบาลให้เป็นรูปวิธีเปลี่ยนแปลงตั้งพระธรรมนูญโดยสะดวก เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าจะไม่ยอมรับเป็นตัวเชิดนานาประเทศคงจะไม่ยอมรับรองรัฐบาลใหม่นี้ซึ่งจะเป็นความยากลำบากยิ่งขึ้นหลายประการ การที่พระองค์ได้ทรงตอบรับตามข้อเสนอส่งผลทำให้การปฏิวัติครั้งนี้เป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งแรกของโลกที่ไม่มีการนองเลือดเกิดขึ้นในเวลานั้นพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสถามความเห็นจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในฐานะคู่ชีวิตที่ต้องตามเสด็จด้วยว่าหญิงว่ายังไง สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนั้นแม้จะเป็นสตรีเพศแต่ได้กราบบังคมทูลด้วยความเด็ดเดี่ยวว่าเข้าไปตายไม่เป็นไรแต่ต้องมีศักดิ์ศรีมีสัจจะพระองค์จึงตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินกลับเข้าพระนครทันที อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงปฏิเสธที่จะเสด็จทางเรือไปพร้อมคณะผู้ก่อการแต่ได้เสด็จโดยรถไฟหลวงเจตนาก็เพื่อมิให้มีการบังคับใดๆและแสดงให้เห็นว่าพระองค์มิได้ตกเป็นเชลยของคณะราษฎร พระองค์เสด็จกลับพระนครโดยรถไฟขบวนพิเศษในวันที่ 25 โดยไม่มีผู้ติดตามและเสด็จลงที่สถานีสวนจิตรลดาวันที่ 26 เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึงพระนครก็ไม่ได้มีการนำรถยนต์พระที่นั่งมารับเสด็จกลับวังสุโขทัยแต่กลับใช้รถยนต์ธรรมดามารับเสด็จแทนและไม่มีตัวแทนคณะราษฎรมารับเสด็จแม้แต่คนเดียว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนี้ว่าตลอดทางเงียบแล้วก็เศร้า เราผ่านพระที่นั่งอนันตสมาคมก็ไม่มีอะไร มาทราบเอาทีหลังว่าบนพระที่นั่งอนันต์เขาตั้งปืนเต็มไปหมดเพราะรู้ว่าเราจะมาทางนั้น ครั้งหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่สมาคมนักข่าวไทยว่าความจริงเรื่องปฏิวัตินี่นะในหลวงท่านทรงเดาไว้นานแล้วว่าจะมีปฏิวัติแต่จะเดาจากอะไรยังไงไม่ทราบอีกอย่างใครต่อใครหลายคนก็รู้ว่าในหลวงจะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่เหมือนกันเพราะท่านได้ทรงร่างไว้แล้วแต่ระหว่างที่ทรงหารือกับเจ้านายผู้ใหญ่น่ะก็มีการคัดค้านกันบ้างท่านก็เลยรับสั่งว่าถึงให้ไปก็เหมือนกันยังไงก็ต้องปฏิวัติโดยอ้างว่าไม่พอใจ พวกเจ้านายผู้ใหญ่ได้กราบทูลให้ระวังพระองค์เฉพาะอย่างยิ่งวันฉลองพระนครในหลวงท่านรับสั่งว่าวันนั้นไม่มีหรอกเพราะมีคนรู้กันมากถ้าจะระวังก็ต้องหลังจากวันงานผ่านไปเสียก่อน เมื่อในหลวงจะเสด็จแปรพระราชฐานท่านรับสั่งว่าคนทางนี้น่ะระวังให้ดีนะเพราะฉะนั้นในวันที่ทราบเรื่องจึงไม่ตกพระทัยเลยกลับบอกว่าหวาดแล้วไหมล่ะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราได้ข่าวอยู่เกือบตลอดเวลาเรารู้ว่ามีใครบ้างทางตำรวจเขาไปสืบมาแล้วก็กราบถวายบังคมทูลหมดว่าไปปรึกษาหารือกันที่ไหนอ้างสาเหตุว่าเพราะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหลวงสินธุหลวงสุขพระยาพหลก็เคยประชุมกันในเรือพระที่นั่งจักรีขณะที่ในหลวงเสด็จประพาสชวาด้วยซ้ำไปในหลวงก็ทรงทราบความจริง ในหลวงท่านทรงมีสมบูรณาญาสิทธิราชย์พอที่จะทำได้ทุกอย่างแต่ท่านก็ไม่ทำกลับย้อนถามว่ามีอะไรเป็นหลักฐานไหมแต่ก็มีคนกราบบังคมทูลว่าหลักฐานไม่พอท่านก็ไม่รับสั่งอะไร แต่กรมพระนครสวรรค์เมื่อรู้ข่าวเกี่ยวกับจะมีคนปฏิวัติก็ยังบอกว่ายังไม่มีอะไรหรอกเพราะไม่เชื่อส่วนในหลวงรับสั่งว่าคอยดูไปเถอะแล้วก็ต้องมีแล้วก็มีขึ้นจริงๆ หลวงประดิษฐ์เองก็รู้ว่าในหลวงทรงมีร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการพระราชทานแน่แต่ก็คงจะไม่ทันใจกัน กล่าวถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตนั้นอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่าพระองค์ก็ทรงทราบเรื่องการเตรียมการปฏิวัติล่วงหน้าแต่ไม่ได้ทรงเฉลียวใจเชื่อแม้แต่น้อยจากบันทึกชีวิต5แผ่นดินของข้าพเจ้าของนายประยูร ภมรมนตรีระบุว่าเช้าวันที่ 24 มิถุนายนเวลา 8 โมงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตได้ถูกจับกุมโดยหลวงพิบูลสงครามพระประสาทวิทยายุทธและหลวงนิเทศแล้วจึงถูกนำขึ้นรถถังจากพระตำหนักบางขุนพรหมส่งไปยังสถานกักกันพระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเป็นองค์ประกันนายประยูรเป็นผู้เปิดประตูรถถังเพื่อควบคุมพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในอาคาร กรมพระนครสวรรค์ได้ทรงกล่าวด้วยความเสียพระทัยว่าตาประยูรแกเอากับเขาจริงๆพระยาอธิกรณ์ประกาศบอกฉันไม่เชื่อฉันตั้งชื่อทำขวัญให้แกเมื่อเกิดฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กโกรธฉันที่ไม่ไปเผาศพพ่อแกใช่ไหมพวกแกที่ยึดอำนาจนี้ต้องการอะไรมีความประสงค์อะไรต้องการมี parliament มี constitution ใช่ไหม นายประยูรกราบทูลว่าใช่ ทรงนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วรับสั่งถาม แล้วมันจะดีกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้หรือตาประยูร พระองค์ทรงถามต่อว่าอายุเท่าไรนายประยูรกราบทูลว่าอายุ 32เด็กเมื่อวันซืนนี่เองนี่แกรู้จักคนไทยดีแล้วหรือแกจะต้องเจอปัญหาเรื่องคนเพราะราชวงศ์จักรีครองเมืองมา150 ปีแล้วรู้ดีคนไทยนี่ปกครองกันได้อย่างไร ไอ้คณะของแกจะเข็นครกขึ้นเขาไหวหรือ แล้วทรงถามว่าแกเรียนอะไร นายประยูรกราบทูลไปว่าเรียนรัฐศาสตร์จากปารีสทรงสำทับว่าอ๋อมีความรู้มากแกคงจะรู้จักโรเบสเปียร์มาร่าและกันตองเพื่อนน้ำสบถฝรั่งเศสดีแน่ในที่สุดมันผลัดกันเอากิโยตินเฉือนคอกันทีละคนจำได้ไหม ฉันสงสารฉันเลี้ยงแกมานี่แกเป็นขบฏรอดจากอาญาแผ่นดินไม่ถูกตัดหัวแต่จะต้องถูกพวกเดียวกันฆ่าตายแกจำไว้ นายประยูรกราบทูลว่าทราบเกล้าแล้วตามประวัติศาสตร์มันจะต้องเป็นเช่นนั้นอย่างมากก็แค่ตาย ในเวลาเดียวกันนั้นเองหลวงสินธุได้ส่งใบปลิวข้อความแถลงการคณะราษฎรฉบับที่1ให้นายประยูรอ่านเมื่ออ่านถึงบรรทัดสุดท้ายก็รู้สึกเลือดขึ้นหน้าซ่าเพราะไม่เคยเห็นแถลงการฉบับนี้ที่นายปรีดีเป็นผู้ร่างมาก่อน คำทำนายของกรมพระนครสวรรค์ที่รับสั่งอยู่หยกๆว่าพวกแกจะต้องฆ่ากันตายพลันเป็นความจริงขึ้นแล้วคือนายปรีดีได้เขียนข้อความในวรรคสุดท้ายของคำประกาศยึดอำนาจว่าจะได้นำประชาชนให้ไปสู่ความสุขความเจริญอย่างประเสริฐสุดซึ่งเรียกว่าศรีอารยะนั้นก็พึงบังเกิดแก่ราษฎรทั่วหน้า อันคำว่าศรีอารยะนั้นเป็นคำแฝงที่นายปรีดีใช้แทนคำว่าคอมมิวนิสต์ เป็นอันว่านายปรีดีได้ถือโอกาสแทรกเจตจำนงที่จะนำประเทศชาติไปสู่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในคำประกาศการยึดอำนาจแล้วตั้งแต่วาระแรก
และนั่นก็คือสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่านะคะในชื่อว่าตอนศรีอริยะนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้กว่า 90% ด้วยการออกกำลังกาย มาร่วมขยับกับกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และภาคีเครือข่าย ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม รีบสมัครได้ที่ race.thai.run ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้
มาออกกำลังกายเพื่อให้แผ่นดินไทย ปราศจากโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย